ความเชื่อที่มีมายาวนานกว่า ห้าพัน ปี ผู้คนเหล่านั้นแค่งมงาย ของชิ้นนี้ไม่มีอะไรเลย จะใช่หรอ เอ วี ไอ ในตาปีศาจ เครื่องรางที่มีมาตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมีย กรีกโบราณ ว่าสามารถปกป้องเราจากพลังงานลบ พลังงานที่ไม่ดีได้ อยู่มา ห้าพัน ปี ไม่ดีจริง อยู่มาได้ยังไง ก่อนนี้เรามีเป็นเข็มกลัดค่ะ จัดมาเพราะมันสวย พอมารู้ความหมายทีหลังมันก็ อืม น่าจะช่วยได้จริงๆ ก็เลยจัดกำไลวงนี้มาค่ะ อยากใส่ติดตัวตลอด ชุดลำลอง ขาสั้นเสื้อยืด ชุดทำงานยูนิฟอร์ม หรือว่าจะเป็นชุดหรูหราราตรี มันก็ดูจะเข้ากันได้กับทุกชุดเลยค่ะ สังคมที่เป็นอยู่ มีแต่คน toxic ปล่อยแต่พลังงานลบๆ หนีก็ไม่ได้ จัดเลยค่ะ มีอะไรป้องกันไว้ มันก็สบายใจกว่าใช่ไหมล่ะคะ เจ้าตัวเล็กน่ารักน่ารักนี้จากทีมอส เอาเรื่องมากค่ะ คลิปนี้คือถ่ายไป ดมไป ถ่ายไป หอมไป หอมจริงๆค่ะ หอมแบบไกลก็หอม ไกลก็หอม เพิ่งดมก็หอม ดมมาสักพักก็ยังหอม เคยไหมล่ะคะ กลิ่นเดียวกันแต่ไม่เหมือนกัน เจ้าอื่นได้กลิ่นก็แทงจมูก ดมนานๆก็ปวดหัว ดมใกล้ก็ฉุน ดมไกลก็ไม่ได้กลิ่น แต่ทีมอสคือดีต่อใจ ดีต่อปอด ใครที่ชอบกลิ่นหอม ต้องหอมไว้ก่อน อย่างตู้เสื้อผ้า ห้องนอน ในรถ เปิดมาต้องหอม กดตะกร้าเลยค่ะ เจ้าตัวเล็กนี้หอมได้นานกว่าสองเดือนเลยค่ะ มีหลายกลิ่นด้วย จัดวันนี้เลยค่ะ ลดมากกว่าครึ่ง เหลือไม่ถึงแบงค์แดง ค่ะ Air Freshener จาก ทีมอส เสียทรงเสียอาการสุดๆ ตัวที่ทำให้เราเสียทรงก็คือตัวนี้ค่ะ สวิตเซ่วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมแบบเม็ดฟู รสสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นเม็ดแบบนี้หย่อนลงในน้ำ รอมันหายฟู ดูสีมันสิคะ มันจะเปรี้ยวยังไงสีหวานขนาดนี้ เลยไม่ได้ทำใจไว้เลยค่ะว่ามันจะเปรี้ยว กลิ่นหอม รสหวานนำ แล้วก็ตามด้วยเปรี้ยวแบบเสียอาการสุดๆ เคยได้ยินพี่จองบอกว่าเปรี้ยวสุขภาพดี อันนี้จริงค่ะ วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม เอาอะไรมาไม่จริงล่ะคะ ทุกคนไปลองค่ะ มันเปรี้ยวจริงๆ วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมจากสวิสเซ่ ขัดหน้าด้วยตัวนี้คือฟินสุดๆเลยค่ะ Deep Blank เจลขัดผิวหน้าช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอย่างอ่อนโยน ปรับผิวให้นุ่ม กระชับรูขุมขนที่กว้าง ทำความสะอาดรูขุมขน กำจัดสิวหัวดำ ช่วยให้ผิวสว่างขึ้น ผิวแข็งแรงขึ้น เติมความชุ่มชื้น พร้อมช่วยควบคุมความมัน ด้วยสารสกัดจากชาเขียว ใบบัวบก และข้าวโอ๊ตค่ะ ใช้ง่าย ไม่เหนอะหนะ ล้างออกง่าย มีเม็ดบีดที่นุ่มละมุน นวดวน ห้าถึงสิบ นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด รู้สึกว่าหน้าสะอาดเบาหน้าสบายผิวสุดๆเลยค่ะ ใครที่มีสิวหัวดำเยอะ มีเซลล์ผิวเก่า สาเหตุของสิวและผิวหมองคล้ำ หน้าแห้งเป็นขุย กดเลยค่ะ ตอนนี้โปรดีมากๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ